มาครับทุกคนกินง่ายรายวันแกงหน่อไม้นะครับทุกคนกับผักชะอมตรงนี้เลยนะครับโรยลูกโดดนะครับแล้วก็มีแจ่วบองนะครับแล้วก็เนื้อแดดเดียวข้าวเหนียวอยู่ตรงนี้นะครับไปกินกันเลย อืม แซ่บ กินง่ายๆครับ เนื้อแดดเดียวเป็นแบบ สิ้นหลอด แซ่บหลายแซ่บหลาย แกงผ่อนทอดเนาะ แซ่บ อืม ผักขาก็เหนียวดี กินข้าวคำไม่ใหญ่นะทุกคนกี้อ่ะ ถ้าเป็นพวกข้าวเหนียวเนี่ยมันคำเล็กเล็ก ยกเว้นกินกุ้งแซลมอนอย่างเงี้ยถึงกินคำใหญ่ มันชินไปแล้วครับ ให้กี้กินข้าวคำใหญ่ๆอ่ะ มันแน่นมันจุก แกงหน่อไม้นี่ก็ซื้อมานะครับคุณ <laughs> ยิ่งทำอาหารลาวๆไม่เป็นอาหารอีสานไม่ค่อยเป็น ลูกโดดเผ็ดสะใจดีมาก <coughs> เนื้อแดดเดียวอร่อย <coughs> กินยังกระแสบเพิ่นวะ คนยังกินเอียงกระแสบ กินแต่ของชอบด้วยทุกคน จริงไหมล่ะเวลาทุกคนได้กินของที่ตัวเองแบบ อยากกิน ของที่ชอบอ่ะ มันก็จะดู enjoy คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับอืม แล้วทุกคนสั้นๆเพราะว่า มันก็อาหารไม่มีอะไรมากง่ายๆนะครับทุกคนอาจจะดูประมาณแล้วสี่สักห้าหกนาทีอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่เนาะก็จะแบบว่า ปัดไปละ <laughs> นะครับเดี๋ยวไว้วันหลังจัดเมนูอลังการนะครับมันก็สลับสลับกันไปนี่แหละครับทุกคนเราจะได้ไม่เบื่อเนาะไม่ใช่ขูกินเมนูส้มตำทุกวันหรือกินแซลมอนกินกุ้งทุกวันอะไรเงี้ยก็ไม่ไหวบางทีมันเขาเรียกว่าเกิดอาการเปิดอัดลาด บางทีก็อยากกินแบบอะไรง่ายๆข้าวไข่เจียวนู่นนี่นั่นไปก็ดีกัน ก็ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะอ่ะวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปเมนูง่ายๆแบบนี้ไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย